อ่ะพี่จาเหมือนพอมาจับตรงนี้หลายคนก็รู้สึกว่าเหมือนมาวงการนี้เต็มตัวเหมือนกันครับพี่จา
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะคือตอนแรกเนี่ยคือเรามีเจตนาที่จะเดินตามรอยคุณพ่ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ วัตถุมงคลก็เป็นสัญลักษณ์ของเราก็เป็นอัตลักษณ์เราอะไรที่เราสามารถช่วยให้เป็นกระบอกเสียงหรือให้เป็น นำเสนอวัฒนธรรม เราก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมฮะแล้วก็โดยเฉพาะหน้าที่ของเราก็คือการเป็นนักแสดงตรงนั้นน่ะเราถ่ายทอดไปในหนังเนี่ยมันก็เกี่ยวกับ วัตถุมงคลเกี่ยวกับวัฒนธรรม
อืม
มวยไทยกระบี่กระบองคิวบูคิวแอคชั่นก็ล้วนแล้วแต่ เป็นกิมมิคที่เราใส่ไปทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังมวยไทยกระบี่กระบองฮะ
เออ
เพราะมันติดตัวเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ที่รู้สึกว่ามันจับใจหรือว่าทัดใจเราเพราะว่าหลายๆเรื่องมันค่อนข้างแบบ
ครับ
relate กับเราไปซะทุกอย่างเลยไหมครับพี่จา
ทุกอย่างเลยครับตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เด็กแล้วคือบางสิ่งบางอย่างเราพูดไม่ได้นะ
ครับ
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรา อาศัยความศรัทธาครับ
ครับ
คือศรัทธามันเกิดขึ้นอันแรกเนี่ย เวลาเราเจออุปสรรคเวลาเราเจอปัญหา เวลาเราท้อเนี่ย เราไม่สามารถพูดกับใครได้เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะรับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยคือสิ่งที่เราทำเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้
ครับ
เรามีความศรัทธาตรงนี้เรามีความเชื่อมั่นตรงนี้ แล้วก็สิ่งตรงนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรา
อืม
ผ่านวิกฤตผ่านอุปสรรคผ่านขวากหนามมา
อืม
ตลอดเวลาที่เราเจออุปสรรค
อืม
จนไปถึงเป้าหมายของเรา
ครับ
นั่นก็คือแบบ มันเกิดขึ้นเองโดยเราสัมผัสได้แต่เราต้องมีความตั้งใจแล้วก็มีความจริงใจแล้วต้องมีความศรัทธาตรงนั้นด้วย
อืม
แล้วเราก็มีความเชื่อมั่นตรงนั้นจริงๆ
พี่จาพอจะยกตัว
จริงๆสิ่งที่สัมผัสได้มีอะไรบ้างครับพี่จา
กับสิ่งที่เราแบบว่าฝึกฝนตัวเองนะครับเวลาที่เราบาดเจ็บนะฮะเราก็ขอพระองค์ท่าน
จ้ะ
ให้หายแล้วก็ขอให้เราได้ถ่ายทำภาพยนตร์น่ะได้ประสบผลสำเร็จ
เออ
ราบรื่นไปด้วยดีนะฮะหรือแม้กระทั่งที่เราเวลาเราท้อ ฮะเราก็มีกำลังใจในส่วนนี้ทำให้เรามีพลังแล้วก็มีสติ
จ้ะ
ในการดึงตัวเองกลับคืนมา
อืมครับ
และไปสู่เป้าหมายของเราเนี่ยตรงผมว่ามันเป็นกำลังให้เรานะครับ
อย่างตอนนี้เลข อย่างตอนนี้เลข168กลายเป็นแบบว่าเป็นเลขที่แบบว่ามงคลมากๆเลยพี่จามันเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับ
168นี้ผมบวชได้168วัน
อ๋อ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า168เนี่ยมันมีความหมายกับทางจีน
ครับ
นะฮะ โดยคุณแม่เนี่ยนับเวลาที่ไปถวาย จังหันถวายเพลนะครับ
ครับ
ภัตตาหาร ก็นับเวลาที่ผมบวชฮะได้168วันพอดี
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันลงตัวเขาบอกว่าถ้าบุกก็คือบุญจัดสรร
จ้ะ <laughs>
บุญจัดสรรครับบุญจัดสรร
เออ
ครับสิ่งนี้ก็คือเกิดจากความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ ให้นำพามาให้เราได้ประสบผลสำเร็จแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆโดยที่ไม่ได้แบบว่าคาดคิดเหมือนกันครับ
อิ่มใจไหมพี่จาเพราะว่าพอเราเริ่มทำมันก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆก็ดีหรือวงการพระเครื่องก็ดีอะไรอย่าง
โอ้โหมัน
อืม
ผมบอกเลยมันเป็นบุญแล้วครับ
ครับ
มันเป็นบุญซึ่งตอนแรกผมก็ไม่คาดคิดว่า จะตอบรับดีขนาดนี้ ก็เราไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราอาศัยใจฮะ
จ้ะ
อาศัยจิตวิญญาณอาศัยสิ่งที่เราศรัทธาสิ่งที่เรารัก
อืม
นะฮะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้อย่างไร เราก็นำเสนออย่างนั้น
อืม
ตรงๆเลยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน
<chuckles>
มันคือแบบกระแสไปถึงต่างชาติด้วยใช่ไหมครับ
ไปถึงต่างชาติครับ ก็ไปถึงต่างชาติไปถึงเนี่ยตอนนี้เขาก็มาเป็นครอบครัว อยากมาไหว้พระพรหม
อา
อืม
ฮะอยากมาไหว้พระพรหม
20 กว่าท่านรอถ่ายภาพอยู่
ผมไป
เลเซอร์
ถ่ายทำที่ประเทศจีน ก็ปกติเขาจะมาถ่ายที่เมืองไทย แล้วก็เซตเป็น ตลาด เพราะในตลาดนี้ก็เป็นวัฒนธรรมไทยของเรามีสายมูมีสายนู่นสายนี้อยู่แล้ว แต่พอผม ไปที่ประเทศจีนปุ๊บเขาเซตเป็นประเทศไทยนะฮะเขาเซตเป็นอำเภอหนึ่งเป็นตลาด ปรากฏว่าผมเห็น ศาลพระพรหม
อืม
ผมเห็นวัตถุมงคล ผมเห็นตะกรุด เครื่องรางของขลัง เฮ้ย เขา research ดีขนาดนี้เลย เพราะเขาบอกว่าเขาก็มีความศรัทธาเขามีความศรัทธาในสิ่งนี่คือจิตวิญญาณ
อืมอืม
นี่คือจิตวิญญาณที่ทำให้เขารู้สึก ประสบผลสำเร็จ และมีแรงบันดาลใจในการต่อสู้ชีวิตน่ะ
จ้ะเออ
เขาก็เลยใส่ไปในหนัง
ครับ
ผมไปเห็นแล้วแบบมันนี่แหละคือมันเป็นสิ่งที่เราพูดไม่ได้บางอย่างมันพูดไม่ได้แต่เราโอเคก็สื่อสารกันไปตรงๆนั่นก็คือ มันเห็นด้วยเจตนาของมันเองฮะ
อืม
พี่อยากให้สิ่งนี้แบบเป็น softpower ให้ชาวต่างชาติรู้จักคนไทยเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ
ตอนนี้มันเป็นไปแล้ว
อา
ตอนนี้มันเป็นไปแล้ว ผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะคือสิ่งที่เราไปให้เพื่อนนะฮะสิ่งที่ให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกต่อ แล้วก็เฮ้ยคุณสร้างอะไรต่อไป คุณจะสร้างอะไรต่อไป ผมบอกผมยังไม่คิดอะไรเลย
อืมอืม
ผมว่าโอเคในสิ่งที่ผมเป็นอัตลักษณ์ของเราเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยเนาะ มันไม่ใช่แค่ว่าทำมันคือจิตวิญญาณนะครับที่หล่อหลอมตรงนี้ เอาไปให้เพื่อนเอาไปให้วินดีเซล
อืม
วินดีเซลเขามีไม้กางเขนใช่ไหมครับของเรามีพระเครื่อง
ครับ เออ
เราก็บอกว่านี่คือ master เรานี่คือจิตวิญญาณของคนไทย
อืม
เวลาเราเคารพเวลาที่เราเคารพนับถือเวลาเราศรัทธาเวลาเราทำสมาธิ
อืม
ในการที่แสดงในการที่เล่น action เนี่ยเราก็ต้องอาศัยสิ่งนี้
อืมจ้ะ
ออกมา
ครับพี่จาพอเรามาจับตรงนี้มันก็จะมี
มันก็เริ่ม
วงการพระเครื่องหรือพุทธศาสนามันก็จะมีความคาบเกี่ยวคำว่าพุทธพาณิชย์พี่จากังวลกับตรงนี้ขนาดไหนครับ
ครับ ถามว่ากังวลไหมก็คือโอเค มันนานาติตังแล้วแต่คนคิดนะฮะแล้วแต่คนคิด แต่ว่าเอาเจตนาของเราก็คือเจตนาที่บริสุทธิ์นะฮะเจตนาที่เรา
จ้ะ
ทำอะไร
จ้ะ
แล้วก็ส่งผลอะไรเท่านั้นเองครับ
เออ
เพราะว่าหนึ่งคือเราทำในเรื่องของความศรัทธา
ครับ
นะมันต้องเกิดขึ้นจากใจฮะศรัทธาแรกมันต้องเกิดขึ้นจากใจมิฉะนั้นสิ่งอะไรที่ผมสามารถถ่ายทอดไปได้
ครับ อืม
ด้วยเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยก็ผมก็ยินดีครับก็ยินดีก็ผมได้ลงมาตรงนี้ก็ได้มาสร้างแล้วก็ได้มาเจอ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่ได้เห็นว่าเฮ้ยความ ความตั้งใจของเราที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยกับสิ่งนี้แต่เพียงแบบว่าเราตั้งใจทำที่จะนำเสนอความเป็น
อืม
จิตวิญญาณของเราออกไปแค่นั้นเขาก็ได้มาร่วมกัน
จ้ะ กับ สุดท้ายแล้ว หลังจากต่อยอดยังไงบ้างครับตรงนี้
เดี๋ยวเรามีเวลาอีกประมาณ5 นาที
นั่นคือ step
ต่อไป เอาตั้งแต่แรกเหรอ
แรกก็คือนะครับก็คือทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นนะครับทุกคนก็ได้มาร่วม
อืม
บุญนะครับถือว่า ผมสร้างพระพรหมเนี้ยก็เป็นกระบอกเสียงเนาะเป็นสะพานบุญด้วยนะครับในการเจตนาที่จะไปสร้างศาสนสถานที่บ้านเกิดตามรอยพ่อนะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นน่ะมันก็จะเกิดขึ้นผมไม่รู้นะฮะมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
ก็อยู่ที่ไม่ใช่ผมคนเดียวผมว่าการที่จะสำเร็จได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่คนคนเดียวที่จะสามารถสำเร็จได้นะครับทุกคนก็สามารถที่จะทำสิ่งนี้ให้มันสำเร็จได้
จ้ะ
โดยเฉพาะ ที่อำเภอพนมดงรัก
จ้ะ
เป็นเขตพื้นที่สีแดงแต่สมัยแต่ก่อนนะครับตอนเด็กๆ แต่ถ้ามันสามารถที่จะทำได้คือเป็นสัญลักษณ์ที่เป็น พระพรหมพนมดงรักได้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามฮะต่างชาติหรือต่างประเทศก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้
จ้ะ
มา เคารพได้นะฮะ
เนี่ย
ให้มันเกิดขึ้นครับ
เออ ต่อไป
พี่จา พี่จาครับอย่างนิดนึงครับก็คืออย่างสมมติว่าอันเนี้ยคือเราวงการบันเทิงก็ยังทำอยู่งานแสดงก็ยังทำอยู่ไม่ใช่ผันตัวตรงนี้ไปเต็มตัวใช่ไหมพี่
ยัง
ยังเล่นหนังนะยังเล่นหนังนะ
เล่นนะครับยังเล่นนะครับ
เออ
อันนี้ทำครั้งเดียวนะ
อ่า
ทำครั้งเดียวทำครั้งเดียวแล้วไม่ได้ทำอีกทำครั้งเดียว
ให้พี่จาตอบให้พี่จาตอบดีกว่าครับ
ครับ
โอเคครับพี่จามา
ครับผม ไม่ถนัดครับแต่ว่าโอเค
สองคำถามสุดท้ายครับ
ครับ
เออ
อ่าครับจ้ะพี่จายังไงตอบเลยค่ะเอาคำถามเมื่อกี้ครับ
ครับผมก็อย่างที่ทราบว่าผมก็มาทำได้มาทำตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับถือว่าเป็นบุญ
อืม
เราไม่มีประสบการณ์แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆและทีมงานทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็น ศูนย์พระเครื่องนะครับแล้วก็ให้แนวความคิด
ครับ
ให้หลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับแนวทางในการทำไงที่จะให้มัน วัตถุมงคลตรงนี้เนี่ยเป็นอัตลักษณ์ของเราแล้วก็เป็น softpower ที่จะนำไปต่างประเทศและให้ต่างประเทศเนี่ยได้มาเที่ยวเมืองไทยนะฮะได้ พูดถึงศาสนาพุทธนะฮะได้พูดถึงวัฒนธรรมได้พูดถึงพระพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณนะครับที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะผมว่ามันสามารถต่อยอดไปได้ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจกันเป็นกระบอกเสียงให้กัน
เออใครอยากบูชาก็ไป
ใครอยากบูชาก็ติดตามนะครับก็ติดตามนะครับ เพจพรพระพรหม168ครับ
ครับผม